สวัสดีครับสำหรับชาว Aczit ที วี ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่เดือนใหม่อย่างเป็นทางการนะครับเหลืออีกประมาณเดือนเดียวนะครับเราก็จะเข้าสู่ช่วงสิ้นปีแล้วคลิปวิดีโอ อี พี ก่อนได้พูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เหมือนหัวข้อหน้าปกเลยครับเชื่อไหมว่าผมได้รับคำถามแบบนี้จากทางทีมงานวันละไม่ต่ำกว่าสิบคนว่าจะต้องคัดเลือกสินค้ายังไงเอาอะไรไปขายดีแล้วจะดูได้ยังไงว่ามันมีความต้องการสินค้าที่เราคิดเนี่ยมันจะถูกไหมเพราะว่าระบบ Amazon เป็นระบบแบบ เอฟ บี เอ พอเป็นระบบแบบ เอฟ บี เอ มันก็ต้องเอาสินค้าไปสต็อกแล้วถ้าสมมุติเราเลือกไม่ถูกมันจะเจ๊งไหมผมได้รับคำถามแบบนี้ประมาณวันละสิบข้อความนะครับเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วแล้วก็เคยทำคลิปออกมาตอบคำถามในลักษณะแนวนี้แล้วเรื่องของการวิเคราะห์สินค้าเบื้องต้นนะครับแต่นั่นอาจจะยากไปสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเรียกอย่างนี้ดีกว่าคนที่เข้าใจแล้วเขาก็เอาไปปรับใช้ได้ดีนะครับซึ่งวันนี้ผมมีวิธีที่ง่ายกว่าวิธีเดิมอีกที่จะทำให้ทุกท่านเลือกสินค้าได้ว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะเอาสินค้าตัวไหนที่มีอยู่ในมือเราอยู่แล้วอ่ะสมมุติเราเป็นแม่ค้า TikTok แม่ค้าแบบใน Shopee แม่ค้าใน Lazada อยู่แล้วนะครับสินค้าค่อนข้างที่จะเยอะเราจะเอาสินค้าแบบไหนตัวไหนเลือกที่จะไปขายก่อนนี่ไม่ใช่ อี พี สำหรับคนที่ยังไม่มีสินค้านะครับถ้าคุณยังไม่มีสินค้าให้ย้อนกลับไปดู อี พี ก่อนก่อนก่อนแต่ถ้าตัวคุณเองเป็นแม่ค้าพ่อค้าอยู่แล้วในไทยไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือแพลตฟอร์มต่างๆหรือเว็บไซต์หรือแม้แต่กระทั่ง ไลน์ ส่วนตัวของคุณเองสามารถมาดู อี พี นี้ได้เลยเผื่อที่จะอยากขยับได้กำไร Margin ส่วนต่างที่ได้เยอะกว่าที่ขายในไทยก็ลองดูแล้วกันนะครับผมมักจะใช้วิธีนี้ครับถ้าตัวท่านขายสินค้าในไทยมีสินค้าหลากหลาย เอส เค ยู เลยหลักร้อย เอส เค ยู แต่ยังไม่รู้ก่อนอื่นเลยข้อแรกนะครับตัวท่านจะต้องเป็นผู้ใช้งาน amazon.com ก่อนเข้าไปดูก่อนครับว่าเว็บไซต์ amazon.com หรือแอปพลิเคชัน Amazon เนี่ยเขามีวิธีการใช้งานยังไงรูปภาพยังไงหน้าตายังไงคือถ้าเราจะไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในนั้นแต่เราไม่เคยชินกับการใช้งานบนแพลตฟอร์มเลยหรือไม่คุ้นเคยเลยผมว่าแบบเนี้ยไม่ make sense เลยนะครับเราจะไปขายที่ไหนสมมุติเราจะไปขายของตลาดนัดเนี้ยเราก็ต้องไปเดินก่อนไปดูทำเลก่อนว่าเฮ้ยมันว่างตรงนี้หรือเปล่าแล้วในตลาดตรงนี้มันยังไม่มีอะไรขายแล้วลองไปถามลูกค้าดูซิว่าเขาชอบอะไรนี่คือการตลาดแบบออฟไลน์แต่ถ้าออนไลน์ถ้าคุณไม่เคยใช้งานแพลตฟอร์มนั้นเลยหรือไม่เคยเป็นลูกค้านั้นเลยสักแต่ว่าอยากจะเอาของเข้าไปขายจริงๆมันทำได้ครับเพียงแต่คุณไม่ถึงขนาดจะต้องเป็นลูกค้าเขาก็ได้เข้าไปใช้งานในแพลตฟอร์มเขาก่อนไปดูสินค้าไปเลื่อนดูไปเลื่อนดูไปเลื่อนดูแค่นี้พอครับหลังจากนั้น ให้เรามองสินค้าของตัวเราเอง ข้อแรกเลย คือตัวคุณเองนั้นจะต้องรู้จักชื่อเรียกสินค้าหรือที่เรียกว่า keyword ของสินค้าของตัวคุณเอง ว่าท้ายที่สุดแล้วสินค้าที่คุณขายอยู่ในไทยเนี่ยมันเรียกสิ่งนั้นว่าอะไร ถ้าตัวคุณไม่รู้นะครับใช้ Google ช่วยได้ จริงๆ Google เนี่ยเขาฉลาดมานานแล้วนะครับใช้เขาให้เป็นประโยชน์ คลิกเข้าไปดูข้อมูลเขียนเป็นภาษาไทยแล้วค่อยเอาไป search บน Amazon ถ้าคุณเจอสินค้าของคู่แข่งออกมาเต็มเลย ยาวพืดเลย แสดงว่าสินค้านั้นมีคนขายเว้ย งั้นก็หมายความว่ากูก็ต้องเอาไปขายได้เช่นเดียวกัน ข้อที่สองครับ ข้อที่สองเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าสินค้านั้นหรือ keyword นั้นนะครับ เวลาดูสินค้าว่าคุณจะขายอะไร ให้ตัวคุณเองนั้นไปเปิดในคอมพิวเตอร์เข้าเว็บ amazon.com เท่านั้น ไม่ควรที่จะเปิดในมือถือนะครับ ไม่งั้นผลของการวิเคราะห์ของเรามันจะเพี้ยน เปิดในคอมพิวเตอร์ ถ้ารู้ keyword ของตัวเองแล้ว เอาไปพิมพ์ลงบนช่อง Amazon Search Bar นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ พิมพ์เข้าไปเสร็จปั๊บ ถ้าตัวคุณเองเจอคู่แข่งที่ขายอยู่บน Amazon มากกว่า หนึ่งร้อย หน้า ย้ำนะครับ มากกว่า หนึ่งร้อย หน้า สินค้านั้นไม่ควรที่จะถูกขายเข้าไป เพราะว่าตัวคุณเองนั้นจะแข่งขันได้ยากมากๆ ทางที่ดีที่สุด ถ้าตัวคุณเองรู้ keyword แล้วนะครับ คู่แข่งจำนวนหน้าบน Amazon อันนี้เท่าที่ผมแนะนำนะครับ จริงๆแล้วมันยังดูแบบหลายอย่างมากๆกว่านี้แบบนั้นต้องจ้างผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเท่านั้น ถึงจะมาบอกข้อมูลตรงนี้ได้ แต่อันนี้ให้ดูคร่าวๆ เผื่อใครอยากจะไปลองทำก่อน โอเคไหมฮะ ถ้ามีคู่แข่งประมาณ ห้าสิบ หน้า ประมาณนี้แต่ก็ไม่ใช่น้อยเกินแบบ หนึ่งถึงสอง หน้า หนึ่งถึงสาม หน้า หนึ่งถึงเก้า หน้าอย่างนี้ไม่เอานะ จะต้องมีเกินประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ หน้าประมาณนี้แต่ไม่เกิน ห้าสิบ หน้า แบบนี้ครับ แสดงว่าสินค้ามีคู่แข่งพอประมาณ แล้วมีความต้องการที่ค่อนข้างพอเหมาะพอเจาะกับที่เราอยากจะขายสินค้าตัวนั้น อันนี้ข้อที่สองนะ ข้อที่สามต่อมาครับ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลย ถ้าสินค้าของคู่แข่งที่คุณ search เข้ามานั้น ในหน้า หนึ่ง ถึงหน้า สิบ คุณดูแล้วแหละว่ามีดาวน้อย เห็นดาวไหมดาวคือรีวิวนะฮะที่ลูกค้าเข้ามาซื้อจริง ถ้ามันมีดาวน้อยมากๆ หนึ่งถึงสอง รีวิว สาม รีวิว อย่างเงี้ยปะปนกันตั้งแต่หน้าแรก แบบเนี้ยสินค้านี้ไม่ควรที่จะขาย แต่ถ้าสินค้านี้เข้าเกณฑ์ทั้งหมด สาม ข้อ ข้อที่ สาม คือ ถ้ามีรีวิวตั้งแต่หลักหลายร้อยจนถึงหลักพันปะปนกันไปตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสิบ แสดงว่าสินค้านั้น มีความต้องการของตลาดพอสมควรเลย ทีนี้ไม่ว่าคุณจะขายอะไรหมวดไหนก็ตาม ให้ใช้วิธีเบื้องต้นนี้ในการวิเคราะห์เลือกสินค้าที่ตัวเองเหมาะสมจะเอาเข้าไปขายบน Amazon มันจะเป็นการคัดกรองได้ดีมากๆเลยครับอ่ะแล้วบางคนถามก็หนูมีหลายสีอ่ะหนูมีหลายไซส์อ่ะแบบนี้ต้อง search ทุกอันเลยเปล่า search แค่ keyword หลักที่ใช้เรียกชื่อสินค้า หรืออีสินค้านั้นชื่ออะไร เราก็เอาตรงนั้นแหละแค่นั้นแหละไป search ไซส์ไม่เกี่ยว variation ไม่เกี่ยวเข้าใจไหมฮะ นี่คือ สาม ข้อสำหรับคนที่ยังไม่อยากจ้างที่ปรึกษา อยากจะงมหาทางเองก่อน ว่ามันจะต้องมีการคัดเลือกสินค้ายังไงให้ใช้วิธีนี้ แล้วก็วิธีนี้นะครับผมไม่ได้ออกมาพูดลอยๆนะฮะมีว่าที่ลูกศิษย์บางท่าน เอาวิธีนี้ที่ทีมงานผมตอบวันละสิบกว่าข้อความเนี่ยไปทดลองทำก่อนแล้วค่อยกลับมาจ้าง ผมก็มีคือมียอดขายแล้วอ่ะจากการทำแค่นี้สามข้อ แล้วพอเขาจะโกรจะเติบโต หรือว่าจะพัฒนาสินค้าให้มันดีกว่านี้ หรือแม้แต่กระทั่งติดปัญหาใหญ่ๆที่ผมไม่ได้ออกมาบอกในที่สาธารณะแบบนี้เขาย้อนกลับมาจ้างให้หลังก็บอกเฮ้ยคุณต้อมรู้เปล่าว่าทีมงานที่ตอบไปวันนั้นน่ะเฮ้ยได้ผลมากๆเลยผมคัดเลือกสินค้าจากแบบนี้แหละวันนี้ผมก็เลยเอาคำตอบที่ผมสั่งให้ทีมงานตอบนั้นมาตอบทาง YouTube เพื่อให้ทุกๆท่านได้ทดลองทำวิธีนี้วิธีการคัดเลือกสินค้าแบบนี้ก่อนถ้าทำได้ผลแล้วก็มาขอบคุณทางทีมงานหลังไมค์ด้วยก็แล้วกันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ตัวสินค้าที่ท่านเลือกมานั้นก็จะเป็นจะต้องมีคุณภาพอะไรต่อมีอะไรต่างๆมากมายที่เราบอกกันตรงนี้ไม่ได้หรือบางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ make sense อยู่แล้วว่าขายของไปอเมริกามันก็ต้องมีคุณภาพเนาะสาเหตุอีกอย่างหนึ่งครับที่หลายๆท่านมักจะเลือกสินค้าแล้วขาดทุนกันนั่นก็คือไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองจะขายบางท่านเอาวิธีของผมไปทดลองใช้แต่ขายแม่งหลายหมวดหมู่เลยกูอยากหว่านแหเลยกูขายแม่งยี่สิบสี่หมวดเลยสุดท้ายพอมันไม่ประสบความสำเร็จก็จะมาว่าผมทีหลังว่าเฮ้ยวิธีที่คุณต้อมบอกมันไม่ได้ผลเลยมั่วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฟังผมดีๆนะครับการขายสินค้าบน Amazon ณปัจจุบันนี้ Amazon เขาเน้นให้เราสร้างแบรนด์ถ้าสมมุติว่าร้านค้าของคุณที่อยู่ในไทยสมมุตินะขายอยู่ในหมวด Health and Personal Care คุณก็ควรที่จะลงสินค้าและวิเคราะห์สินค้าตามที่ผมบอกแบบนี้เฉพาะหมวด Health and Personal Care เท่านั้นไม่กระโดดข้ามไป Grocery ไม่กระโดดข้ามไป toy ไม่กระโดดข้ามไปของแต่งบ้านเพียงแค่หมวดเดียวเท่านั้นอย่าลืมนะครับสินค้าหนึ่งชิ้นที่ตัวคุณลงไปกับสินค้าชิ้นที่สองและชิ้นที่สามผมเชื่อว่ามันไม่ได้หน้าตาเหมือนกันและสูตรผสมส่วนผสมหรืออะไรก็ตามแต่มันไม่ได้เหมือนกัน หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่ตัวท่านลงไปและถ้าฟังคลิปผมวันนี้มันอาจจะไปโดนในตัวที่เจ็ดโดนในตัวที่สิบสองโดนในตัวที่แปดก็ได้ไม่มีใครรู้แม้แต่กระทั่งตัวผมเอง Amazon ณ ปัจจุบันอย่าหว่านหมวดหมู่ขายครับให้ขายเพียงแค่หมวดเดียวแล้วใช้วิธีที่ผมบอกฟรีๆเนี่ยเอาไปวิเคราะห์แบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะได้ผลนะครับข้อห้ามเลยก็คืออย่าหว่านแต่ถ้าตัวท่านเองอยากรู้แล้วเอาไปทำแล้วแล้วมันเกิดผล หรือแม้แต่กระทั่งเฮ้ยคุณต้อมมันต้องมีวิธีอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่าที่ช่วย confirm ว่าสินค้าที่ผมคิดสินค้าที่อยู่ในมือของผมจริงๆมันจะต้องมีวิเคราะห์การวิเคราะห์ที่มากขึ้นกว่านี้ไหมแบบนี้จะต้องใช้บริการที่ปรึกษาเท่านั้นครับเพราะว่าตอนนี้ผมออกมาพูดแบบสาธารณะผมไม่ได้เห็นสินค้าของตัวท่านไม่ได้รู้เลยว่าตัวท่านจะขายอะไรเข้าใจไหมฮะแต่ถ้าท่านให้ผมเป็นที่ปรึกษาให้ผมจะได้เห็นสินค้าของตัวท่านว่าสินค้านั้นคืออะไรกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เราอยากจะขายที่เหมาะสมจริงๆมันอยู่กลุ่มไหนราคาที่ควรตั้งมันควรอยู่ในระดับไหนแบบนี้ครับจะเป็นการคุยแบบ private และมีข้อมูลอ้างอิงได้มากกว่านั่นก็หมายความว่าอัตราการเจ๊งของตัวท่านจะลดลงเข้าใจไหมฮะไม่ใช่มาแบบว่าโอเคฟังคุณต้อมแบบคลิปสาธารณะแบบนี้คุณต้อมก็ไม่ได้รู้ว่าสินค้าของของตัวคุณเองคืออะไรจู่ๆก็มาบอกว่าเฮ้ยมันขายไม่ได้พี่คุณต้อมคือผมไม่รู้ว่าตัวท่านขายสินค้าอะไรแต่ถ้าตัวท่านอยากเอาไปใช้ก็ขอให้เจาะจงเป็นหมวดหมู่ใดหมวดหมู่หนึ่งเท่านั้นมันถึงจะใช้วิธีการนี้ได้ผลโอเคไหมฮะฉะนั้นคลิปนี้ครับจะสั้นมากแต่ถ้าท่านกำลังฟังอยู่และกำลังจะตัดสินใจที่อยากมีที่ปรึกษาขยายตลาดหรืออะไรก็ตามแต่คิดว่า margin ที่ขายในไทยคู่แข่งมันจะทับหัวกันตายอยู่แล้วอยากไป grow margin หรือมี margin หรือมีกำไรที่มากกว่าต่อชิ้นที่อยู่ในไทยนะครับแล้วต้องการที่ปรึกษาสามารถติดต่อ ไลน์ แอดได้ตรงนี้เลยนะครับและก็คลิปอย่างวันนี้เป็นรายการ Aczit ที วี ลงทุกวันอังคารนะครับกด Subscribe Like และแชร์ให้ผมด้วยเพราะว่าบางวันนะครับผมลงไม่ตรงเวลานะครับอันนี้แจ้งก่อนอาจจะมีเหตุ Accident อะไรต่างๆนิดหน่อยนะฮะแต่ถ้าตัวท่านอยากติดตามคลิปสั้นไม่อยากฟังคุณต้อมพูดยาวๆแบบนี้ผมจะลงคลิปในช่องทาง YouTube ตรงนี้หรือที่เรียกว่าวิดีโอสั้นที่เรียกว่า Short นะครับกับช่องทาง TikTok นะครับทุกวันพุธพฤหัสแล้วก็วันจันทร์หวังว่าวิธีการที่ผมพูดในวันนี้มันจะช่วยให้ท่านได้อะไรบางอย่างและสำหรับท่านที่ยังไม่มีทุนทรัพย์พอที่จะจ้างที่ปรึกษา สามารถเอาวิธีนี้ไปทดลองใช้ก่อนได้ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าตัวท่านเห็นว่าที่ปรึกษาเริ่มสำคัญละ วิธีการนี้กูไม่รู้จริงๆ แม่งโคตรยากเลยจะต้องสู้รบปรบมือกับ Amazon ยังไง และทำความเข้าใจยังไงบน Amazon แบบนี้ครับ ติดต่อจ้างงานผมมาได้ที่ตรงนี้เลยนะครับสามหมวดหมู่ด้วยกันที่จะต้องจ้าง หนึ่ง ปี นั่นก็คือหมวด Grocery and Food หมวด Health and Personal Care และหมวด Pet Supply ส่วนหมวดอื่นๆนะครับสามารถจ้างเพียง หก เดือนได้ และผมเตรียมราคาพิเศษไว้ให้ตัวท่านแล้วด้วย เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากติดตามวิดีโอสั้นต่อๆไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ติดตามแค่รายการนี้นะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ